สวัสดีค่ะ Be Bright Tarot นะคะ วันนี้มิวได้มาทำคลิปนะคะ Pick a Deck กับหัวข้อที่ว่า ความคิดถึงของเรากับเขาคนนั้น มันเหมือนกันหรือเปล่านะคะ จะเป็นรูปแบบของความคิดถึงนะคะ การอ่านไพ่นะคะก็จะเป็นการอ่านไพ่แบบ general reading นะคะ เป็นผลการทำนายโดยรวมนะคะ อาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ ใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมรับฟังนะคะ ถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ ทักมาพูดคุยกับมิวได้นะคะ มิวได้ทิ้ง ID Line ไว้ข้างล่างคลิปนี้แล้วนะคะ ค่ะ ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ หลับตาลงนะคะ นึกถึงเขาคนนั้นนะคะ ของเพื่อนๆว่าความคิดถึงของเขาคนนั้นกับเรามันเหมือนกันหรือเปล่านะคะ ค่ะก็ให้เพื่อนลืมตาขึ้นนะคะ แล้วก็เลือกกองไพ่ได้เลยนะคะ เด็กที่1จะเป็นน้องหมีสีฟ้านะคะ เด็กที่2น้องหมีสีชมพู เด็กที่3นะคะ น้องหมีสีเหลืองนะคะ ค่ะมิวก็ให้เวลาเพื่อนๆได้เลือกกองไพ่นะคะ ค่ะเมื่อพร้อมกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มต้นกันเลยนะคะ เด็กที่1กันได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆเด็กที่1นะคะ น้องหมีสีฟ้านะคะ เดี๋ยวมิวจะขอดูนะคะ ความคิดถึงของเพื่อนๆนั้น มีรูปแบบอย่างไรนะคะ คิดถึงเขาคนนั้นเป็นอย่างไรนะคะ รูปแบบความคิดถึงของเพื่อนๆนะคะ ของน้องหมีสีฟ้าค่ะ เด็กถือถ้วยนะคะ เดี๋ยวมิวขอขยับน้องหมีเอาไปทางนี้นะคะ ก้าวไม้เท้าค่ะ เดอะซันค่ะ 5 ดาบนะคะ สถานการณ์นะคะของเพื่อนๆนะคะ ในรูปแบบความคิดถึงนั้น เพื่อนๆนะคะ มีความรักนะคะ มีความหวังดีนะคะ ให้กับเขาคนนั้นเสมอนะคะ และคิดถึงในเรื่องของการทำงานนะคะ ว่าเขาจะทำงานเหนื่อยไหม เขาจะเรียนเหนื่อยไหมนะคะ และมีความรู้สึกว่าเมื่ออยู่ใกล้กันนะคะเขาคนนั้นนะคะเป็นทุกอย่างของเพื่อนๆนะคะทำให้เพื่อนเพื่อนรู้สึกมีความ อบอุ่นนะคะทุกครั้งที่อยู่ใกล้กันถึงแม้จะ มีการเถียงกันบ้างอะไรกันบ้างนะคะก็คิดถึงคำพูดคำจาของเขานะคะ ที่เป็นคำพูด ที่ออกจาก แบบประชดประชันนะคะคิดถึงถ้อยคำของเขาคนนั้นนะคะ และเดี๋ยวเรามาดูกันความคิดถึงของเขาคนนั้นนะคะ กับเพื่อนๆนั้นเขาคิดถึงเพื่อนๆแบบไหนกันคะ The Tower นะคะ หนึ่งดาบนะคะ ขออภัยค่ะ อ๋อขออภัยนะคะ Energy รุนแรงมากเลยสับไพ่กระเด็นเลย เจ็ดดาบนะคะ สองเหรียญนะคะ ค่ะความคิดถึงของเขาคนนั้นนะคะที่มีกับเพื่อนๆนะคะ มิวก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆนั้นได้มีการทะเลาะกัน ขั้นรุนแรงหรือเปล่านะคะทำให้มีการรู้สึกความรู้สึกของเขานั้นเขาคิดถึงความรักที่มันพังลงไปนะคะแต่เขาเองนะคะเขาก็ยังคงคิดว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้จะกลับมานะคะ เริ่มต้นกันใหม่ได้นะคะแต่ว่าในความสัมพันธ์นี้มัน มีความลับขออภัยค่ะมีความลับเกิดขึ้นนะคะ แต่เขาเองนะคะเขาก็คิดถึงเพื่อนๆที่ยังคงวนเวียนอยู่นะคะ เขายังตัดเพื่อนๆไม่ขาดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขาจะ take action อะไรไหมนะคะ เขาคนนั้นจะทำอะไรไหมนะคะจะ take action อย่างไร เดี๋ยวมิวขอ ขยับกล้องนิดนึงนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้วเขาคนนั้นนะคะจะ take action อะไรไหมคะ The Star นะคะ สี่ไม้เท้าค่ะว้าว หนึ่งไม้เท้านะคะ Temperance ค่ะ เขาคนนั้นนะคะจะ take action อะไรไหมนะคะ เขาคนนั้นนะคะก็ยังคงมีความหวังนะคะ The Star ขึ้นมาเขายังคงมีความหวังนะคะ แล้วเขาจะ ทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ ให้มันมั่นคงยิ่งขึ้นนะคะ เขาจะทำการเริ่มต้นใหม่นะคะ เริ่มต้นใหม่กับเพื่อนๆนะคะ แล้วถ้าเขามีเรื่องมีความลับกับเพื่อนๆนะคะ เขานะคะก็จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ เปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดีขึ้น เพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์นี้นะคะ มันมั่นคงนะคะ อาจจะถึงขั้นแต่งงานกันก็ได้นะคะ เพราะว่ามันมีสี ไม้เท้าขึ้นมานะคะ อาจจะมีงานวิวาห์กันหรือว่าอาจจะ ตกลงหรือพูดคุยกันนะคะ ให้มันเป็นกิจจลักษณะนะคะ ค่ะก็ดีใจด้วยนะคะกับเพื่อนๆ deck ที่1นะคะ น้องหมีสีฟ้านะคะ และมิวก็ขอขอบคุณนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ คลิปที่มิวได้ทำขึ้นนะคะ ขอขอบคุณมากนะคะ และขอกำลังใจจากเพื่อนๆด้วยนะคะ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้มิวด้วยนะคะ วันนี้ก็จบไปกับ deck ที่1นะคะ น้องหมีสีชมพูเอ้ยขออภัยค่ะน้องหมีสีฟ้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ deck ที่2นะคะ น้องหมีสีชมพูนะคะ เดี๋ยวมิวจะขอดูสถานการณ์นะคะ ความรู้สึกของเพื่อนๆนะคะ กับความคิดถึงนี้เพื่อน รูปแบบความคิดถึงนั้นเป็นอย่างไรนะคะ The Chariot นะคะ8ถ้วยค่ะ2ดาบค่ะ1เหรียญนะคะ ความคิดถึงของเพื่อนๆนะคะ จะ คิดถึงคนไกลหรือเปล่านะคะ คิดถึงคนรักที่อยู่ห่างไกลหรือว่าคิดถึงคนไกลนะคะ แต่ความสัมพันธ์นี้นะคะ เหมือนเพื่อนๆนะคะ ได้ หันหลังให้เขาแล้วนะคะ หรือว่าได้แยกทางกันไปนะคะ ตอนนี้นะคะ เพื่อนๆยังรู้สึกนะคะ คิดถึงเป็นห่วงเป็นใยอยู่นะคะยังลังเลใจอยู่ถึงว่า สถานการณ์ต่อไปเราจะกลับมาดีกันไหมหรือว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะแต่เพื่อนๆก็ยังตัดสินใจไม่ได้นะคะว่าจะตัดจบดีไหมหรือว่าจะกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะแต่ ความคิดถึงของเพื่อนๆนะคะเป็นความคิดถึงที่รู้สึกเป็นห่วงเขามากนะคะ เป็นห่วงถึง การเป็นอยู่ของเขาด้วยนะคะการเป็นอยู่การทำงานทุกๆอย่างเลยนะคะเป็นความรู้สึกที่เรียกว่าเป็นความห่วงใยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า แล้วเขาคนนั้นนะคะ รูปแบบความคิดถึงของเขาคนนั้นที่มีต่อเพื่อนๆนั้นเป็นอย่างไรนะคะ รูปแบบความคิดถึงเป็นอย่างไร เขาคนนั้นคิดถึงเพื่อนๆอย่างไรนะคะ เด็กถือถ้วยนะคะ The Lover ค่ะ ราชาถือเหรียญนะคะ อีกหนึ่งใบนะคะ ราชาถือถ้วยนะคะ เขาคนนั้นนะคะ เขาคิดถึงนะคะคิดถึงเพื่อนๆแบบ คนรักคู่รักนะคะเขายัง ถ้าเพื่อนๆได้มีการ หันหลังให้กันไปแล้วนะคะเลิกรากันไปแล้วนะคะแต่เขาคนนั้นก็ยังคิดถึงเพื่อนๆแบบเพื่อนๆเป็นคนรักของเขานะคะเป็นคนที่เขารักมากนะคะ เขายังไม่ทิ้งถ้วยออกจากมือนะคะ เขายังคง เฝ้ามองดูนะคะเขายังแอบส่องเพื่อนๆนะคะเขาเป็นห่วงเป็นใยเพื่อนๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินด้วยนะคะเขาเป็นห่วงว่าเพื่อนๆนะคะจะกินอยู่อย่างไรนะคะ ความคิดถึงของเขานะคะไม่แตกต่างกับเพื่อนๆเลยค่ะ เป็นห่วงเป็นใยทุกอย่างนะคะจะกินอยู่อย่างไรนะคะเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่า ความห่างไกลกันก็ได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะแล้วเขาจะ take action ไหมคะ เขาจะ take action อะไรไหมนะคะ เมื่อเขาคิดถึงเพื่อนๆขนาดนี้แล้วนะคะ ทั้งคิดถึงเป็นห่วงเป็นใยนะคะแล้วก็มีความรักให้กับเพื่อนๆมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเขาจะ take action อะไรไหมนะคะ8ดาบค่ะ Judgment ค่ะ 4ถ้วยนะคะ4ถ้วย อีกหนึ่งใบนะคะเขาจะ take action อะไรไหมนะคะ เขาจะ take action อะไรไหม ราชินีถือ ดาบนะคะ เขาจะ take action ไหมนะคะ ตอนนี้นะคะแปดดาบออกมาบอกว่าเขายังทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ เขายังทำอะไร ไม่ได้คือว่าเขาจะติดต่อกับเพื่อนๆเขาก็ยังทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ เขาได้แต่รอนะคะ รอให้ ถ้าเราเป็นเนื้อคู่กันนะคะเป็นคู่กันแล้วนะคะยังไงเดี๋ยวเราก็จะต้อง กลับมาพบเจอกันอีกนะคะแต่เขา คิดว่าเพื่อนๆนะคะ คงจะ ไม่รับรักเขานะคะแต่เขาเองนะคะ เขายังคง มั่นคงต่อความรักครั้งนี้อยู่นะคะ เขาก็คิดว่าหวังว่าถ้าเราเป็นคู่กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็คงได้มา พบมาเจอกันอีกนะคะได้กลับมารักกันอีกนะคะแต่ตอนนี้นะคะเขาได้แต่นิ่งค่ะเขาทำอะไรไม่ได้นะคะเขามืดแปดด้านไปหมดแล้วค่ะเขาไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะคะเพราะว่า เพื่อนๆกับเขาอาจจะมีการทะเลาะกันหันหลังให้กันไปแล้วเลิกรากันไปแล้วนะคะ ค่ะมิวก็ขอเป็นกำลังใจนะคะให้กับเพื่อนๆนะคะ เด็กที่สองน้องหมีสีชมพูด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆนะคะได้พบความรักที่ดีนะคะ ถ้าปรับความเข้าใจกันได้นะคะก็ กลับมาพูดคุยคบกันได้นะคะมาเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันได้นะคะ ค่ะมิวก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเด็กที่สองด้วยนะคะน้องหมีสีชมพู ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้มิวด้วยนะคะวันนี้กับเด็กที่สองน้องหมีสีชมพู มิวขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะเพื่อนๆเด็กที่3นะคะน้องหมีสีเหลืองนะคะ มิวขอมาดูนะคะรูปแบบความคิดถึงนะคะที่เพื่อนๆมีต่อเขาคนนั้นเป็นอย่างไรนะคะ ราชาถือเหรียญนะคะ เจ็ดถ้วยนะคะ The Emperor นะคะ Wheel of Fortune นะคะ เดี๋ยวขอขยับนิดนึงนะคะ ความคิดถึงของเพื่อนๆนะคะ เป็นความคิดถึงที่เป็นห่วงเป็นใยนะคะเป็นห่วงมากนะคะ คิดหลายเรื่องนะคะ จินตนาการเข้ามาในหัวทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนการงานการเงินนะคะ เขามีคนอื่นไหม เขามีเงินใช้หรือเปล่าเขากินอยู่อย่างไรนะคะ เพื่อนๆคิดถึงเขามากนะคะเขาคนนั้นนะคะอาจจะเป็น คนต่างชาติหรือว่า จะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าเพื่อนๆนะคะ The Emperor ออกมานะคะ และเพื่อนๆก็คิดว่า วันเวลานะคะเมื่อไหร่นะที่ โชคชะตาจะนำพาให้เราได้มาพบเจอกันนะคะ เดี๋ยว มิวจะมาดูว่า เขาคนนั้นล่ะคะรูปแบบความคิดถึงของเขาคนนั้นนะคะ เป็นอย่างไรนะคะ รูปแบบความคิดถึงของเขาคนนั้นที่มีต่อเพื่อนๆนะคะเป็นอย่างไร รู้สึกว่าเพื่อนๆจะเป็นห่วงเขา ทุกๆอย่างเลยนะคะ The Hierophant ค่ะ ห้าไม้เท้านะคะ ห้าถ้วยค่ะ สามดาบนะคะ รู้สึกว่านะคะมิวรู้สึกว่าเพื่อนๆนะคะเด็กที่3นี้ก็ น่าจะมีปัญหานะคะ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง ความรักสามเศร้าหรือเปล่านะคะทำให้เขาคนนั้นคิดถึงตอนที่ว่า มีความขัดแย้งกับเพื่อนๆนะคะเขา คิดถึง รูปแบบความคิดถึงของเขาที่มีต่อเพื่อนๆนะคะเขาคิดถึงความดีของเพื่อนๆมากนะคะ The Hierophant นะคะคิดถึงความดีของเพื่อนๆที่มีให้กับเขานะคะ ถึงแม้ว่าจะมีการขัดแย้งกันไปนะคะเขายังเสียดายนะคะเสียดายยังอะไรอาวรณ์นะคะ ถ้วยที่มัน ทิ้งลงเหวไปนะคะ และเขาเองก็เจ็บปวดใจนะคะเจ็บปวดใจมากนะคะ อาจจะมีเรื่องบุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวข้องหรือ อาจจะเป็นเพราะว่า เขาได้มีเรื่องขัดแย้งกับเพื่อนๆและทำให้ต้อง แยกกันนะคะ มันทำให้เขารู้สึกนะคะ เจ็บปวดใจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วถ้าเขาคิดถึงเพื่อนๆนะคะ อะไรอาวรณ์กับเพื่อนๆมากขนาดนี้นะคะ เพื่อนๆมีความดีเยอะมากนะคะสำหรับเขา แล้วเขานะคะจะ take action อะไรไหมคะ The Hermit ค่ะ The Empress นะคะ สามไม้เท้านะคะ และอีกหนึ่งใบค่ะ หนึ่งถ้วยค่ะ ว้าว เขาจะ take action อะไรไหมคะ ช่วงนี้นะคะ ขอเวลานะคะ เขาคนนั้นขอเวลานะคะ ไปปลีกวิเวกอยู่คนเดียวนะคะ แต่ถึงอย่างไรนะคะ เพื่อนๆนะคะ เป็น The Empress ของเขานะคะ เป็นผู้หญิงที่ดีพร้อมทุกอย่างนะคะ ตอนนี้เขาแค่รอเวลานะคะ สามไม้เท้ารอเวลาค่ะ รอเวลาที่จะ มา หยิบยื่นความรักนะคะ ที่มันล้นใจของเขานะคะ ให้กับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ มีเรื่อง ขัดแย้งกันนะคะ ทะเลาะกันนะคะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ ปรับความเข้าใจคุยกันนะคะ เพราะตอนนี้นะคะ เขาอะไรอาวรณ์เพื่อนๆมากๆนะคะ เจ็บปวดหัวใจตัวเองนะคะ ความดีของเพื่อนๆนั้นมีเยอะมากนะคะสำหรับเขาคนนั้นนะคะ แล้วเขานะคะ รอเวลานะคะ รอเวลาที่จะ มาสารภาพความรักกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะมิวก็ขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับเพื่อนๆ เด็กที่2น้องหมีสีเหลืองด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้มิวด้วยนะคะ วันนี้มิวขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ และขอสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย